เราเคยได้อัดฉีด บอกว่าปีห้าเก้าทั้งปีนี่ได้ได้เท่าไหร่นะที่บอกว่าได้เยอะ
เฉพาะเฉพาะเงินนะครับ ประมาณสามล้านครับ
ๆสามล้านก็คือปีนั้นนี่ชนะทั้งปีเลย
ไม่ ทั้งปีครับ
อืมเสี่ยสุรัตน์นี่อัดฉีด
ครับ
เยอะมากแต่ละไฟต์
ถ้ารวมๆแล้วประมาณสามล้านครับ แล้วก็ให้รถกระบะคันหนึ่งครับ แล้วก็บ้านหลังหนึ่งครับ
บ้านหลังหนึ่งมูลค่าประมาณเท่าไหร่
แล้วเขาให้ไว้สองล้านครับวันนั้นที่เขาบอกถ้าได้รางวัลเขาบอกว่าถ้าได้รางวัลสยามกีฬากีฬาวอร์ดจะให้บ้านหลังหนึ่งราคาสองล้านครับ
อ่าได้แล้ว
ก็ได้ครับ
อืมโอ้โหเสี่ยสุรัตน์นี่อัดฉีดจริง
ครับอาชีพจริงแน่นอนครับ
แต่ละไฟต์แกเล่นเยอะนะ
ครับเมื่อก่อนเล่นเยอะครับ
เอ่อก็ตกไฟต์หนึ่งนี่อัดฉีดประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณห้าหกแสนเล่นไฟท์เป็นล้านครับ
ห้าหกแสน
ครับ
อัดฉีดเราของจริงเลย
ใช่ครับ ก็เขามุดเขาเล่นได้อย่างเงี้ยครับเขาก็เอาเงินมากองเลยครับนี่นะกูได้มาแปดแสนมึงเอาไปสี่แสนกูสี่แสนแบบนี้เลยครับ
อืม โอ้โห
มุด แล้วก็ต่อยเดิมพันต่อยอะไรก็เดิมพันข้างละล้านอย่างเงี้ยครับ
อืม
ช่วงนั้นนะที่ว่ามีเดิมพันมีอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้ดูหมดนะครับ
ครับ
สมมุติออกตรงออกตัวออกตัวไปสองหมื่นนะเหลือสามแสนแปดมึงกับกูคนละครึ่ง
ครับ ครับเคยได้อัดฉีดไฟต์หนึ่งเยอะสุดเท่าไหร่จำได้ไหม
อะไรประมาณเนี้ย เยอะสุดก็ที่ชนะพระจันทร์ฉายอะครับ
ไฟต์ที่ไฟต์แรก
ครับ
ได้เท่าไหร่
ไฟท์นั้นนะครับ
อ่ะ
ได้ประมาณเจ็ดแสนนะครับ
เจ็ดแสน
ครับก็เฮียเล่นมาล้านกว่าแล้วมันมันเหลือทั้งหมดล้านสี่ครับก็แบ่งกันคนละครึ่งเลยครับ
โอ้โหก็คือเงินอย่างเดียวหรือว่ามีบ้านมีอะไรมีไหม
ไม่อะ
เฉพาะเงินอย่างเดียว
เฉพาะเงินครับแต่ว่าไฟท์ที่ชนะพระจันทร์ฉายอะแล้วมันก็ได้สยามกีฬาวอร์ดไงครับเขาก็บอกไฟท์ที่จะต่อยกับพระจันทร์ฉายอะครับ
อ่า อ๋อ
พวกเขาก็บอกว่าถ้าชนะพระจันทร์ฉายได้อะรางวัลเนี้ยได้แน่ๆอยู่แล้ว
ก็คือได้ลุ้นยอดมวยด้วย
ใช่ครับ
แล้วไฟนั้นเสียเล่นเยอะด้วย
ใช่ครับแล้วเสี่ยก็เลยบอกว่าถ้าได้สยามกีฬาวอร์ดก็คือไฟท์ที่ต่อยกับพระจันทร์ฉายเลยครับแล้วก็ชนะก็ได้ครับ
ไฟต์เดียวเจ็ดแสน
ครับไฟท์เดียวนะครับ
นะครับแต่ว่าโหตั้งแต่ต่อยมารวมๆแล้วก็คงจะหลายล้านเหมือนกัน
ก็ ใช่ครับพี่เยอะอยู่ครับ
เฉพาะปีห้าเก้าทั้งปีก็ประมาณสามล้าน
ใช่พี่ถ้าเงินสดนะครับเฉพาะเงินสดก็ประมาณสามล้านครับ
โอ้โหแล้วก็มีบ้านมีรถอีก
มีบ้านมีรถอีกครับ
คือมีทุกอย่าง
ครับ
โอเคครับ